สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแก้ปริศนาศาลเจ้าของเกมเซลดากันต่อนะครับศาลเจ้านี้นะครับจะอยู่ในหมู่บ้านของตรงนี้นะฮะแล้วก็ศาลเจ้านี้มีชื่อว่า Myahm Agana นะฮะโอเค ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยนะครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆอยู่ติดกับหมู่บ้านเลยอะนะครับไม่ยาก โอเคแต่ว่าข้างในเนี่ยจะยากกว่าเล็กน้อย <laughs> ไปมารอบนึงแล้วยังไม่ผ่าน แต่ว่ารอบนี้ก็ได้เทคนิคเพิ่มเข้ามาแล้วนะฮะ โอเคฮะก็ ขึ้นทางนี้เลย ก็คล้ายๆเล่นเกมลูกบอลน่ะนะฮะเอา ออกจากตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าไปตามทางเนี่ยนะอันนี้ต้องใช้เซ็นเซอร์ของนะฮะเนี่ย มันก็จะดูยากใช่ไหมต้องค่อยๆอ่ะลงมา ไปทางขวาแล้วมันก็จะร่วงแบบนี้ใช่ไหมคือมันมันยากนะมันไม่ได้ง่ายๆนะไอหินเลย เนี่ยอ่ะอีกรอบหนึ่ง โอเค เนี่ย อ่ะเนี่ยโอเคไม่ได้แล้วอ่ะทีนี้เราก็พลิกจอยพลิกจอยพลิกจอยเฮ้ยไม่ใช่พลิกจอยโอเค ลองมันลงมาแล้วก็ แล้วก็ กระโดดบอลเอาเฮ้ยอยู่กับที่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตอนนี้พลิกจอยแล้วนะ อ่ะเนี่ยฮะแล้วก็ไหลแล้วก็ให้มันไปขึ้นไปอย่างนี้เออไปดิไม่ไปวะ เอาใหม่ โอเค เอาใหม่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 ดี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  นี่ฮะ โอเค ไปดิเอาไปถึงปะวะ ถึงปะวะ เอาเลยอ๋อถึงถึงถึง <laughs> นะไปละไปละไปละ <laughs> เนี่ยฮะต้องใช้ กับจอยนะฮะแล้วก็ให้มันกระดกไปโอเค แล้วก็หีบอยู่ด้านในนะครับหีบอยู่ด้านในเดี๋ยวเรา เรา ถ้าใช้จอยมันอ๋อมันอนาล็อกปรับแล้วมันไม่ค่อยไป นะโอเคอย่างนี้ได้ปะ B แล้วก็น่าจะกระโดดได้ เอาใหม่เอาใหม่ ถึงเอ้ยไม่ถึงเหรอแสดงว่าต้องต้องตกกว่านี้ โอเค นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หรือไม่ก็อ๋อนี่นะเออใช่ป่ะอย่างนี้ไง โอเคหันมาด้านนี้ได้ป่ะวะ ดูเหมือนไม่ถึงนะ ไม่ได้อะผมว่าไม่ได้ต้องไปฝั่งนู้นหรือเปล่า เออเนี่ยต้องไปฝั่งนู้นใช่ โอเคเฮ้ยต่ำ <laughs> สูงไปสูงไป โอเค น่าจะได้ละ เอ้าปะโท เฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเติมเลือดหน่อย เฮ้ย <laughs> ทำไมไม่ได้วะ อะไรอ่ะ หรือว่ายังยัง ต้องต่ำกว่านี้ เติมเลือดเติมเลือด นะ เออ โอเคเก็บหีบ โอ้ธนูนะฮะแต่เหมือนของเราจะเต็มอยู่นะ พลังเมื่อกี้ยี่สิบหก ยี่สิบหกอ่ะงั้นทิ้งอันนี้ไป เอ๊ะใช่ป่ะ เอาแค่สิบ <laughs> ดูยังไงว่าพลังยี่สิบหก สี่เก้าสอง นะไม่เป็นไรฮะ ไอของพวกนั้นมันของโหล แล้วก็กระโดดอันนี้ไม่น่าจะถึงละอ๋อได้ได้ได้ โอเค โอเคฮะก็จะได้มาอีกอันหนึ่งนะฮะ ก็ขอตัดจบไปเลยก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะกลับมาดูศาลเจ้าที่อื่นๆกันต่อนะครับว่าจะได้ว่าจะไปเคลียร์ที่ไหนต่อก็มาลุ้นกันนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยกันแล้วกันนะแล้วก็เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ